เราสุราษฎร์ธานีนี้สง่า เลอเลิศปัญญายิ่งใหญ่ เป็นสถานอบรมบ่มวินัย มีน้ำใจรู้รักสามัคคี ยามเรียนเราเรียนเพียรขยัน ยามกีฬาแข่งขันกันเต็มที่ มุ่งสร้างสรรค์เยาวชนเป็นคนดี อยู่คู่ตาปีสายธารา
สวัสดีพี่น้องประชาชนชาวสธเก้งกวางบางชะนีบุรุษผู้ดีสตรีข้ามเพศ ประกาศคณะรักษาความมั่นคงแห่งสุราษฎร์ธานี หรือคสธฉบับที่ สอง สองห้าห้าเจ็ด เรื่องแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมกีฬาสี ข้อมูลข้างต้นจะใช้ตั้งแต่วันพุธที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองห้าห้าเจ็ด เป็นต้นไป เรื่องกองเชียร์ การประกวดกองเชียร์ในแต่ละวันให้เวลาสีละไม่เกิน เจ็ด นาที และจะมีป้ายเตือนเหลือเวลา สอง นาที เมื่อหมดเวลาคณะกรรมการจะหยุดการประเมินทันที กรุณารักษาเวลาด้วยครับ เรื่องอุปกรณ์ คณะกรรมการนักเรียนจะนำกลองและเครื่องเสียงไปให้ พร้อมติดตั้งให้ณสถานที่ซ้อมกองเชียร์ในแต่ละวัน โดยจะติดตั้งให้เสร็จและให้แต่ละสีคืนของภายใน สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที ที่ห้องคณะกรรมการนักเรียน โปรดช่วยกันสอดส่องดูแล อุปกรณ์ห้าสอให้คณะสีมาเบิกที่ห้องคณะกรรมการนักเรียน เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที การเช็คชื่อในตอนบ่ายที่เข้าสี โปรดให้ความร่วมมือคณะกรรมการนักเรียนผู้เช็ค อย่ารุมเรา เรามาดี อย่าด่าแม่เรา อย่าด่าพ่อเรา พ่อแม่เราไม่เกี่ยวอะไรด้วย ไม่รับฝากร้าน และไม่รับฝากเช็คชื่อ ถ้าจะไปไหนให้มีใบลามาด้วย นะจ๊ะ วงเล็บเปิด คทากรห้าสอ เชียร์ลีดเดอร์ ผู้ทำสแตน ทางสีเป็นผู้เช็ค ส่วนนักกีฬาตั้งแต่วันนี้ให้ไปเช็คที่พี่ที่ดูแลกีฬานั้นๆ ในสีด้วยเองเลย วงเล็บปิด คำสั่งจากคณะบริหารให้มีการเช็คชื่อในตอนเช้า ซึ่งจะมีการเข้าแถวตามสีในทุกวัน ขอให้นักเรียนเข้าแถวในแต่ละสี โดยเรียงจากหน้าสุดเป็นม หนึ่ง ถัดไป ม สอง สาม สี่ ห้า และ หก เป็นระดับต่อท้าย ทั้งนี้จะเป็นการวัดความพร้อมเพรียงของสมาชิกในสี เข้าแถวมากได้มากนะจ๊ะ ประกาศเพิ่มเติม ตอนนี้โรงเรียนเราได้กลับมาใช้ระบบการนำบัตรไปตึก พอแล้ว ให้ประชาชนทุกคนให้ความร่วมมือตีด ในทุกเช้าและตีดในทุกเย็นด้วย อยากเสนออะไร อยากให้กีฬาสีมีอะไรเพิ่ม เรื่องไหนที่สงสัย เรื่องไหนที่อยากรู้ บอกเข้ามาที่เพจ คณะกรรมการนักเรียน ทั้งนี้กระผมขอเป็นตัวแทนในการกราบเท้าขออภัยในบางประการที่ขัดข้อง ทางเราจะ
ทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วกีฬาสีที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอให้เธอจงไว้ใจ และศรัทธา
กีฬาสีเป็นกีฬาแห่งความสามัคคี มาสร้างกีฬาสีที่สนุกสนานให้เบิกบานกันทุกคนนะครับ เฮ้ จึงเรียนมาเพื่อทราบ ขอให้ทุกคนปฏิบัติตามโดยพร้อมเพรียงกัน ขอบคุณสำหรับความร่วมมือ ของพี่น้องชาวสอททุกคนสวัสดีครับ
ชมพูคือผู้มีความรัก สีเขียวแน่นหนักเป็นนักหนา เขียวชมพูชูธงเด่นงามตา อยู่คู่ฟ้าเมืองคนดีศรีวิชัย นามสุราษฎร์ธานีที่เรารัก สถาบันที่พิงพักอาศัย กตัญญูคือธรรมประจำใจ เทิดไว้เราคือสุราษฎร์ธานี เรา